เปิดเมนูอาหารไทยที่สยบใจคิมซอนโฮแบบอยู่หมัด น่ารักครบเครื่องสมชื่อเขยไทยจริงๆสำหรับซูเปอร์สตาร์เกาหลีคิมซอนโฮที่ล่าสุดก็ทำเอาแฮชแท็กคิมซอนโฮ return ครองเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งไทยและต่างแดนอีกรอบหลังการมาเยือนเมืองไทยแบบไม่เป็นทางการซึ่งสายข่าววงในแจ้งมาว่าหนุ่มคิมนั้นมาถ่ายทำหนังนั่นเองเหล่าแฟนคลับชาวไทยหรือที่เรียกกันสนุกๆว่าเมียไทยนั้นก็ทำการต้อนรับขับสู้ด้วยป้ายข้อความยินดีต้อนรับคิมซอนโฮแห่งซีรีส์โฮมทาวน์ชาชาชา สู่ประเทศไทยทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ทั่วกรุงเทพมหานครซึ่งต้องบอกว่าเยอะและใหญ่โตขนาดที่ แฟนคลับด้วยกันเองหรือคนที่พบเห็นต้องเก็บภาพมาโพสต์แชร์กันว่อนโซเชียล ทั้งนี้การเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้นทำให้หลายคนที่พบเจอหนุ่มคิมซอนโฮโดยบังเอิญต่างก็รีบเก็บภาพของเขาไว้พร้อมนำออกมาแชร์ความเป็นกันเองและความน่ารักของเขากันอย่างมีความสุข ยิ่งร้านอาหารร้านใดที่หนุ่มคิมไปเยือนเพื่อลองลิ้มชิมรสชาติด้วยแล้วร้านนั้นจะเป็นเป้าหมายของแฟนๆที่จะต้องตามรอยไปรับประทานอย่างถล่มทลายด้วยเช่นกัน ซึ่งล่าสุดได้มีการเผยเมนูสุดโปรดที่หนุ่มคิมซอนโฮนั้นไปรับประทานแบบถี่ๆขณะอยู่ในไทยซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมนูที่คนไทยต่างรู้จักกันดีแถมความอร่อยก็ไม่น้อยหน้าอาหารชาติอื่นๆเลยโดยแฟนคลับคนหนึ่งที่ตามรอยร้านอาหารสุดปังได้เล่าถึงเมนูอาหารที่คิมซอนโฮโปรดปรานว่า ตามรอยคิมซอนโฮผู้คร่ำวอดในการกินร้านนี้มากิน3รอบพนักงานเล่าว่าไม่ถือตัวเลยยกอาหารไปเสิร์ฟก็มี reaction ให้แล้วชอบกินปูผัดผงกะหรี่และข้าวเหนียวมะม่วงสั่งทุกรอบส่วนเมนูอื่นๆก็มีผัดผักบุ้งผัดหอยลายข้าวผัดปูคลุกน้ำปลา กินตามแทบไม่หมด